สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีเด็กๆที่เป็นลูกศิษย์นะครับ แวะมาเยี่ยมที่บ้าน แล้วก็มาช่วยให้อาหารนกด้วยนะครับ สังเกตว่าก็จะมีข้าวโพด แล้วก็มี กะเพรานะครับ เด็กๆก็ชอบใจนะครับ ชอบนก กลุ่มนี้ก็จะพาไปเดินจตุจักรบ่อยๆนะครับ เขาก็จะมีสัตว์เลี้ยงของเขานะครับ เนี่ยเจ้านี้เจ้าเดนะครับ ก็จะมีหนูแฮมสเตอร์ มีกระรอก มีปลามังกรนะครับ ปลามังกร มีปลาหลายชนิดเลยนะครับ นี่เด็กๆก็มาลองให้อาหารนกกันนะครับ ก็เด็กๆชื่นชอบนะครับ สนุกสนานกันใหญ่เลยนะฮะ นี่หักข้าวโพดครับ นี่จะมิก หักไม่ได้ครับข้าวโพด <laughs> พยายามหักแล้วหักไม่ได้ครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ หรือว่าน้องนกเรากินไปแล้วจะเป็นยังไงท้องเสียหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ มาดูกันนะครับ นี่ฮะ เด็กๆก็มีความสุขนะครับ เขาเป็นนักเรียนที่มีจิตใจเมตตานะครับ รักสัตว์ จะทำให้เขาเป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนที่มีความสุข แล้วก็เป็นคนที่รู้จักการให้นะฮะ นกนกของเราก็ โอ้ ชอบมากเลยครับ วันนี้มีของอร่อยๆมากินนะครับ
ซื้อว่านี่
นกของเรานี่ก็กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ รู้สึกว่ามีความสุขนะครับ บินไปกินไปกระโดดไปกระโดดมานะฮะ นี่ครับสีเหลืองๆนี่คือเจ้าสีเทียนนะครับ โอ้ชอบมากเลย กินแล้วก็นอนหลับนะครับ กินแล้วก็หลับ หลับแล้วก็ตื่นมากินใหม่นะครับ ทุกตัวมีความสุขมากๆนะครับ นี่ดูสังเกตเขาร่าเริงนะครับ การที่นกของเรามีความร่าเริงแจ่มใสนี่แสดงว่าเขามีสุขภาพที่ดีนะครับ สุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดี ก็จะทำให้นกเราเนี่ยแข็งแรงเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าอาหารให้เพียงพอด้วยนะฮะ อาหารหลักๆของเราก็จะเป็นพวกเมล็ดธัญพืชอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะ เป็นข้าวฟ่างมั่งเมล็ดเมล็ดมั่งอะไรเนี่ย ส่วนวันนี้เราก็แค่มาเสริมอาหาร โอ้ อันนี้ไม่ใช่เสริมนะครับ อันนี้ <laughs> นี่ นี่ครับก็มาเพิ่มเติมให้นะครับ ให้เขามีกิจกรรม สนุกๆนะครับ สัปดาห์ละครั้งสองครั้งนะครับ ไม่ไม่ได้ให้แบบนี้ทุกวันนะฮะโดยเฉพาะกะเพราช่วงนี้หน้าร้อนก็ ไม่ไม่ต้องให้เยอะนะครับ นานๆให้สักครั้งหนึ่ง สิ่งที่สำคัญนอกจากอาหารนี่ก็คือน้ำนะครับ เราควรจะทำน้ำให้สะอาดทุกครั้งนะครับ ที่นี่ก็จะเปลี่ยนทุกเช้านะครับ เปลี่ยนเป็นน้ำใหม่เลย เอาน้ำเก่านั้นไปรดผักรดต้นกะเพรา นะครับ แล้วก็ ตอนเย็นเราก็จะคว่ำนะครับ คว่ำภาชนะใส่น้ำไว้นะครับ เขาจะได้น้ำที่สะอาดทั้งวันนะครับ สุขภาพของเขาจะได้ดีนะครับ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากการชมคลิปนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์เรื่องของความบันเทิงเริงใจ ความสุขใจ หรือประโยชน์จากข้อมูลที่จะได้ไปพัฒนาการเลี้ยงนกของเรานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบนะครับ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ